สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok M Classic ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจะมาทำไกด์โฮมุนนะครับ Genetic โฮมุนสายแกะนะครับผมหรือว่าตัว Bayeri ของเราเนี่ยนะครับ ในส่วนของของสวมใส่นะครับ เราก็จะใส่คล้ายๆกับตัวสายแมวเลยนะครับ ก็คือโล่เราจะใส่เป็นตัวโล่ Ignore Def นะครับผมผ้าคลุมก็เป็นผ้าคลุม Ignore Def ครับ แล้วก็ตัวประดับนะครับ ก็จะเป็นประดับ Ignore Def เหมือนกันครับผม ส่วนชุดและรองเท้านะครับ เราจะใส่เป็นตัวค่าตัวที่บวกค่า เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งชุดแล้วก็รองเท้าเลยนะครับ ส่วนอาวุธนะครับ เราก็ใส่เป็นตัวขวานแกะนะครับ ขวาน Battle Bird หรือถ้าใครที่ว่าขวานแกะเนี้ยมันแพงไปนะครับ เราก็สามารถไปใช้ตัวขวานตีบอสก็ได้นะครับ ตัวขวาน Chieftain Axe นี่นะครับผม นี่นะครับ ขวานที่ทุกๆตีบวกเนี่ย เราจะได้ Ignore Def นะครับผม ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นบิวของสายแกะที่เอาไว้ลงดัน พี วี อี นะครับผม ในส่วนของสาย Guild War นะครับ เดี๋ยวจะขอแยกไว้ตอนช่วงท้ายนะครับผมขอพูดในส่วนของ พี วี อี ตอนต้นก่อนนะครับ ก็ในการอัพ skill นะครับ เราก็จะอัพเหมือนกับสายแมวเลยนะครับ ก็คือเราจะอัพ buff พ่อค้านี่นะครับ แล้วก็นะ skill ฝั่งพ่อค้าไม่มีอะไรมากครับ ก็ลดราคาขายของแพง buff strength ครับผมคลาสสองครับก็เป็นเรียกโฮมุนครับ แล้วก็ชุบ แล้วก็ buff โฮมุนทั้งหลายครับ อืม มาที่ high class นะครับผมก็จะอัพ Hell Plant นะครับผม แล้วก็ตัวโฮมุน strength นะครับ แล้วก็ตัว Super Light Psychic ครับผม มาที่ตัวคลาสสามนะครับ ก็จะเป็นอัพ Life Merge เต็มก่อนครับ แล้วก็อัพ Health Link สาม เพื่อไปอัพตัว Genetic Modification ให้ได้เต็มครับผม แล้วก็อัพตัว class Boost ครับ แล้วก็ class Cannon นะ ส่วนที่เหลือเราจะอัพอะไรก็ได้ครับ เป็น Demonic Fire หรือว่าเป็นตัว Gene Research ก็ได้ครับผม ต่อไปเป็น status สายแกะนะครับ status สายแกะก็จะเป็น Strength เก้าสิบเก้า แล้วก็ Vit เก้าสิบเก้า ครับผม หลังจากนั้นก็มาลงที่ตัว Int นะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่า status ของสายแกะเนี่ย ก็จะเหมือนสายแมวเลยนะครับ คือใครที่สามารถเล่น ใครที่เล่นสายแมวอยู่อะสามารถสลับมาเล่นสายแกะได้นะครับ สิ่งที่จะแตกต่างจากสายแมวเนี่ย ก็จะมีแค่ตัว rune นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู rune ของสายแกะกันนะครับ การอัพ rune สายแกะนะครับ เอ่อ เริ่มต้นนะครับ เราจะต้องไปอัพที่ตัว เอ่อ ตัว Life Merge Enchant นี่นะครับผม จะมีทั้งหมด สี่ จุดขวามือ แล้วก็อีกจุดหนึ่งซ้ายบนนะครับ Rune ต่อไปนะครับก็จะเป็น rune Homunculus Forbidden Skill นะครับ สาเหตุที่ต้องอัพนะครับผมเพราะว่าเราต้องการเอา skill ลับของตัวแกะนะครับ ก็คือ skill Bloodlust นะครับผมมันจะได้จาก rune พวกนี้อย่างเดียวนะครับ ก็จะไปนะครับสามจุดนะ ส่วนอีกจุดหนึ่งขวาบนเนี่ยจะเป็นของแมวนะครับ เราไม่ต้องไปอัพนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับเราก็จะไปอัพในส่วนของตัว rune Hellplant นะครับผม เพราะว่าเราเล่นแกะควบคู่ไปกับ Hellplant นะครับ สิ่งที่แตกต่างจาก rune แมวเนี่ยก็มีแค่ตัว Homunculus Forbidden Skill นี่แหละครับ ที่เหลือก็อัพเหมือน rune แมวได้เลยครับ ก็คือมี Hellplant แล้วก็ตัวค่า Ignore Def แล้วก็เรียกแกะได้ เอ ที เค เพิ่มอะไรประมาณนี้ครับ Homunculus Skill ก็สามารถอัพได้ครับผม และก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อาจจะลืมพูดไปนะครับผมก็คือการ set skill แกะนะครับ เราจะเอาตัว Wild Claymore นะครับมาใส่นะครับ แล้วก็ อัพตัว ทุก skill ครับให้ครบครับผม Wild Claymore ครับ แล้วก็ Golden Hoof นะครับผม แล้วก็ War Horn นะครับ จะช่วย buff ให้เรามี เอ ที เค เพิ่มแล้วก็ตัวแกะนะครับ เอ ที เค เพิ่มขึ้นเหมือนกัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง preset ที่เราควรจะมีนะครับสำหรับการเล่นสายแกะนะครับ เราควรจะมี preset สำหรับการ buff แกะนะครับ ก็คือเป็น preset ที่บวก เอ ที เค เยอะครับผมก็เป็นเราจะใส่เป็นประดับบวก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับสองข้างนี่นะครับผม แล้วก็ใส่ตัวเสื้อนะครับ เป็นตัว Saint Cape นะครับ เพราะว่าอันนี้สามารถใช้ได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ได้ครับผม ส่วนแฟชั่นนะครับ ก็จะใส่เป็นแฟชั่นที่บวกค่า Attack เปอร์เซ็นต์เป็นหลักครับผม อืม ถ้าไม่มี Attack เปอร์เซ็นต์ก็ใส่เป็นบวกเวทเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแกะสาย Guild War นะครับผม แกะสาย War เนี่ย เราจะอัพ skill แกะเนี่ยคล้ายๆกับ อของ พี วี อี เลย แต่ว่า อขอพูดถึงของสวมใส่ก่อนแล้วกันนะครับ ของสวมใส่ของสายแกะใน Guild War นะครับ หรือว่า พี วี พี เนี่ย ก็ผมจะขอแนะนำให้เป็นเซตป้องกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ของสวมใส่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ผมจะขอแนะนำให้เป็นของป้องกันทั้งหมดเลยนะครับ เอาตัวรอดนะครับ ผมก็หลักๆก็จะเป็นโล่ฮูกนะครับ กัน damage ธาตุนะครับผม เสื้อเนี่ยสามารถเลือกได้ครับว่าจะเป็นเสื้อแมงทองหรือว่าเสื้อกอบบินที่มันบวกเลือด max เอช พี เราก็ได้ครับ ส่วนผ้าคลุมกับรองเท้าเนี่ยก็ถ้าไม่ชอบตัว Stone Cape หรือว่าตัว High Fashion ตัวเนี้ยก็เปลี่ยนเป็น มัฟเดโบเท้าเดโบได้ครับผม แต่ส่วนตัวผมชอบนี้สุดครับ เพราะว่ามันได้ทั้งกันไร้ธาตุแล้วก็กันเวทด้วยครับผม ต่อไปประดับนะครับผมก็จะแนะนำเป็นประดับตัวเซอร์ไวลิงนะครับ เป็นประดับกันกึ่งมนุษย์นะครับผมทั้งสองข้างเลย หรือถ้าเอ่อหรือถ้าทั้งหมดเนี่ยมันแพงไปนะครับผมมันเกินงบอ่ะเราก็สามารถไปใส่เซต dungeon ที่บวก Max เอช พี ได้ครับผม ส่วนขวานนะครับก็สามารถใช้เป็นขวานเบอร์ไดหรือไม่ก็เป็นตัวขวานตีบอสที่บวกค่า Ignore Def ได้ครับผม ส่วนฝั่งแฟชั่นนะครับก็จะแนะนำให้เป็นแฟชั่นสายป้องกันทั้งหมดเลยครับ ก็หลักๆก็จะเป็นหน้ากากกอบบินแล้วก็ตัวปากโกดนี่นะครับผม แล้วก็ตัวหมวกกับหางแล้วก็ปีกนะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามใจเราเลยนะครับ แต่หลักหลักๆคือขอให้เป็นบวกค่าป้องกันเยอะๆนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อาวุธตัวเลือกของเรานะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งสำหรับสาย พี วี พี Guild War นะครับ ก็จะมีตัว Hurricane Fury นี่นะครับผม ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับ damage จากขนาดกลาง หรือว่าคือตัวอีกฝั่งอะครับกึ่งมนุษย์อะก็เป็นขนาดกลางเหมือนกันใน พี วี พี อะนะครับ ได้รับ damage จากขนาดกลางลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆหนึ่งตีบวกนะครับ จะทำให้ได้รับ damage จากขนาดกลางลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บวกสิบก็ลบไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมๆก็จะเป็นลบ damage ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของขนาดกลางนะครับผม ก็ถือว่าช่วยให้เราถึกมากพอสมควร แต่ก็แลกมาด้วยกับการที่แกะเนี่ยก็จะเผาเบาลงนะครับผม ในส่วนของการ์ดนะครับผม การ์ดอาวุธเนี่ยนะครับ จะขอแนะนำให้เป็นสปาชายดาวเลยนะครับผม ก็หลักๆก็คือใส่สปาชายดาวสองใบเลยครับ เพื่อเอาตัวรอดเป็นหลักนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นส่วนการ์ดส่วนโล่นะครับ ก็จะมีตัว Snake Gorgon นะครับผม ก็จะเป็นบวก Max เอช พี แล้วก็กัน skill ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าเกิดเราเจอพวก sniper หรือ Knight เป็นหลักนะครับ ก็จะสามารถใส่เป็นตัว Lunatic ดาวได้ครับ บวกค่า cri rate บวกค่ากัน cri สามสิบ หน่วยนะครับผม หรือใส่เป็น Root ดาวก็ได้ครับผม เป็นการ์ดกันเวทที่ดีที่สุดนะครับ รองลงมาจากตัวแมงทองนะครับผม หรืออย่างหนึ่งก็เป็นการ์ดมาน้ำก็ได้ครับ กัน freeze นะครับผม ในส่วนของเสื้อเกราะนะครับ ก็สามารถใส่เป็นตัวทาร่าฟ็อกกบแดงได้ครับ แล้วก็ตัว หนอนแดงนะครับ เวลาเราเจอ assassin นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเจอพวกอาชีพ เอ ดี แอล นะครับ ที่มันตีรัวๆ ก็จะใส่เป็นตัว เอ่อ ตัวเงือกแดงนะครับ การ์ดเงือกแดงครับ เวลาถูกตีเนี่ย อีกฝั่งก็จะติดหลับได้ครับ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งครับผมก็คือการ์ด Ghost นะครับผม ซึ่งผมยังไม่มีนะครับ แต่ก็ใครมีก็สามารถใส่ได้ครับ การ์ดส่วนผ้าคลุมนะครับ ก็จะเป็นการ์ด Orc Baby Orc Zombie แล้วก็แจ็คนะครับผม แจ็คก็จะเป็นการ์ดกันไฟนะครับผม กัน damage จากธาตุไฟ อืม ยิ่งฝากสมุดก็จะเพิ่ม เพิ่มกัน damage ธาตุไฟยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนรองเท้านะครับผม ดีที่สุดก็คือ Wasteland Lord นะครับผม กัน damage ขนาดกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนประดับถ้าเจาะรูได้ก็จะใส่เป็นตัว โฮรองดาว แล้วก็ตัวโอซิริสดาวนะครับผม ส่วนหมวกนะครับ ถ้างบไม่เยอะก็สามารถใส่เป็นตัว ไนท์แมร์ได้ครับ เอ่อ ถ้างบเยอะก็เป็นออกฮีโร่หรือไม่ก็เป็นตัวการ์ด My Polymer ครับ ที่เป็นกันสถานะ fear ครับผม ในส่วนของการอัพ skill นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ในอาชีพพ่อค้าเนี่ย อัพยังไงก็ได้ครับ ต่อไปในอาชีพ Alchemist class สองเนี่ย เราจะอัพเรียกโฮมูลสองครับผมให้เรียกออกมาถึงแค่แกะพอครับ แล้วก็ชุบสี่ครับ แล้วก็ buff โฮมูลเต็ม buff โฮมูลเต็ม อัพ Gene Modification ครับ เพิ่ม Dex Luck แล้วก็อัพ Axe Hammer Mastery ครับผม เพิ่ม damage ที่เหลือนะครับ เอาไปลง Acid Terror หมดครับผม ในส่วนของ High Class นะครับผม Creator ก็จะเป็นตัว Homunculus Strength นะครับผม อัพ buff โฮมูลให้เต็มนะครับ แล้วก็อัพ Health Plant สิบนะครับ แล้วก็ตัว Gene Research นะครับผม เพิ่มค่า Int ให้เรานะครับ ในช่วง Job Breakthrough นะครับผม ช่วง สามสิบ Job สุดท้ายของตัว High Class เนี่ย ก็อัพเป็นตัว Super Light Psychic ครับ ห้า Light Psychic อีก สิบ แล้วก็ตัว Axe Hammer Mastery นะครับ อีก สิบ นะครับผม อีก ห้า แต้มนะครับ ก็จะไปอัพ Loud Exclamation นะครับผม พอเป็นคลาสสามเรียบร้อยนะครับ เราจะอัพ Life Merge เต็มก่อนนะครับ Life Merge สิบ นะครับผม แล้วก็ ตัว Crazy Weed สิบ นะครับ เพื่อที่จะไปลบ land อีกฝั่งนะครับผม แล้วก็เป็นตัว Mandragora Howling นะครับ ทำให้อีกฝั่งเนี่ย ลบ Int ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ แล้วก็เพิ่ม Fix Cat skill ให้อีกฝั่งติดร่ายเป็นเวลา หนึ่ง วินาทีนะ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะสามารถไปอัพตัว Cast Boost เพื่อเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับเราได้นะครับ แล้วก็ไปอัพตัว Gene Modification นะครับ เพิ่มค่า Vit ค่า Max เอช พี ให้กับเรานะครับ แล้วก็เพิ่ม Int ในการโยน damage ให้กับตัวแกะเพิ่มขึ้นนะครับ skill แกะนะครับ Bloodlust นะครับผมก็จะคำนวณ damage จากค่า เอ ที เค ของตัวโฮมุนนะครับ แล้วก็ค่าตีบวกของเรานะครับผม หลักๆนะครับ จะคำนวณจากค่าอื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็คือค่า ignore def ค่า pen ค่า damage increase นะครับผม ส่วน damage การตีเผ่า ตีขนาด ตีธาตุอะไรแบบเนี้ยจะไม่เอามาคิดนะครับ แล้วก็ Bloodlust สามารถเผาทะลุ Ghost ได้นะครับผม เดี๋ยวจะขอ test ให้ดูนะครับในการเผาทะลุ Ghost นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเสาธรรมดาเนี่ยตอนนี้มันเผาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผม พอเราเปลี่ยนเป็นธาตุ Ghost นะครับ เปลี่ยนเสานะครับเป็นธาตุ Ghost นะครับผม เดี๋ยวจริงๆมันต้องเขียนว่าเป็น Ghost นะ แต่ว่าอันเนี้ย Spectral Shift นี่ก็คือ Ghost แหละ นี่นะครับธาตุ Ghost นะครับผม ก็ยังเผา สามหมื่นเก้าพัน เท่าเดิมนะครับผม แปลว่าตัวแกะเนี่ยสามารถไล่เผาคนใส่ Ghost ได้เท่ากับคนปกติเลย ถึงแม้ว่า damage มันเนี่ยจะเป็น damage ไร้ธาตุนะครับ ก็การกันไร้ธาตุเนี่ยก็จะไม่มีผลกับแกะเผานะครับผม สิ่งที่จะกันการเผาไร้ธาตุของแกะได้เนี่ยก็จะมีแค่การเอ่อ Defy Damage Reduct แล้วก็พวกค่า Def เท่านั้นครับผม ก็ในการอัพ status นะครับผมก็จะอัพประมาณนี้ครับผมก็จะอัพ Dex ขึ้นมา สี่สิบ ครับ ให้ลดร่ายตัว Crazy Weed แล้วก็ Mandragora ให้เป็นไร้หลอดครับ แล้วก็เป็นอัพ Vit ขึ้นมา เก้าสิบเก้า ครับ แล้วก็อัพ Strength เก้าสิบ ครับ เพื่อเพิ่มตัว เอ ที เค ให้กับแกะสูงๆครับผม ต่อไปก็จะอัพ Int รองลงมาครับ เพื่อเพิ่มค่าค่า เอ็ม เดฟ ครับผม แล้วก็ทุกๆ Int เนี่ยก็จะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ให้กับเราด้วย เอ็ม เอ ที เค เราก็สามารถโยนเป็น เอ ที เค ให้แกะได้ด้วย skill Light Psychic ครับผม ในส่วนของ rune สายแกะ พี วี พี นะครับผม เราจะไปอัพตัว Life Merge ก่อนนะครับผม ก็ต้องมีทั้งหมด สี่ จุดตรงนี้นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับ พอเราอัพ Life Merge เต็มแล้วเนี่ย เราก็ไปอัพตัว Homunculus Forbidden Skill ครับผม เพื่อให้แกะเนี่ยมี skill Bloodlust นะครับ พอแกะมีตัว skill Bloodlust เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปอัพ Wild Clamor Group นะครับผมเพื่อที่ให้แกะเนี่ยสามารถ provoke คนเป็นหมู่ได้นะครับ ในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม พอเราอัพ Wild Clamor Group นี่นะครับ เราก็ไปอัพตัว rune Crazy Weed นะครับ ก็คือ Rapid Growth นี่นะครับทำให้ Crazy Weed เนี่ย cooldown ลดลง ศูนย์จุดแปด วินะครับ ทั้งหมด ห้า จุด ก็ถ้าเกิดเราอัพครบ ห้า จุดนะครับ จาก Crazy Weed Level สิบ เนี่ย cooldown จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับ พออัพเต็ม ห้า จุด Crazy Weed ก็จะเหลือหักออกไป สี่ วินะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ สามจุดห้า วินาทีนะครับผม cooldown ของตัว Crazy Weed นะ พออัพ Rapid Growth เสร็จแล้วเนี่ย สามารถไปอัพตัว Agonizing Roar ได้ครับ เป็นการทำให้ Mandragora เนี่ย จากที่เพิ่ม Fix Cast แล้วเนี่ย ก็จะไปเพิ่ม Delay skill ให้อีกฝั่งได้ครับ แต่ส่วนตัวผมจะไปอัพตัว Hell Plant นะครับทำให้วาง Hell Plant เพิ่มขึ้นมาเป็น สาม ต้น เออแบบนี้ส่วนตัวว่ามันใกล้แล้วก็ เอ่อ ค่อนข้างทำทำปั่นป่วนได้อีกฝั่งได้ทำปั่นป่วนอีกฝั่งได้ดีกว่า อืม แล้วก็สามารถไปอัพตัวโฮมูล skill ได้ครับผม ก็อัพไม่เยอะครับ อัพแค่จุดสองจุดก็พอครับ เก็บแต้มไปอัพ หลักๆคือเก็บแต้มให้ไปอัพ Rapid Growth ให้ให้ได้แบบมากที่สุดก่อนก็ได้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ได้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็คลิปต่อไปที่จะทำออกมาด้วยครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับผม ขอบคุณครับ